สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอภัชชา พรมโยธา นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ โรงเรียนคำเตยวิทยา อำเภอไทยเจริญ จังหวัดยโสธรค่ะ สำหรับตัวหนูนั้นมรดกทางวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นด้านศาสนา ด้านศิลปะ ล้วนแล้วเป็นสิ่งที่ควรอนุรักษ์ และควรหวงแหนเอาไว้ ให้อยู่คู่กับคนไทย วัฒนธรรมนั้นเป็นสิ่งที่ประเมินคุณค่าออกมาเป็นตัวเลขไม่ได้ แต่มีคุณค่าทางจิตใจสำหรับคนไทยเป็นอย่างมากค่ะ ค่ะ ในฐานะที่หนูเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ ใส่ใจวัฒนธรรม หนูอยากจะขอเป็นส่วนเล็กๆ ช่วยสืบสานวัฒนธรรมไทย ด้วยการมีส่วนร่วมและเผยแพร่ วัฒนธรรมในท้องถิ่นของหนู และเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี และปฏิบัติตนเพื่อทำนุบำรุงพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่อง ด้วยการศึกษาและปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์ค่ะ เข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาต่างๆ หากมีโอกาสได้รับเป็นวัฒนธรรมวินิต ดิฉันจะเป็นแบบอย่างที่ดี และช่วยเป็นกระบอกเสียงให้คนรุ่นใหม่ หันมาใส่ใจ และภาคภูมิใจที่เกิดในแผ่นดินไทย แผ่นดินที่เต็มไปด้วยศิลปะ และวัฒนธรรมอันงดงามที่เป็นเอกลักษณ์ เปรียบดังสมบัติของชาติ ดังพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 การอนุรักษ์วัฒนธรรม คือการรักษาชาติ สวัสดีค่ะ